คู่รักพระนางคลั่งรักไม่หวานเหมือนเมื่อก่อน ฝ่ายชายเผยสาเหตุแล้ว ถูกยกให้เป็นคู่รักคลั่งรักกันทั้งคู่ระหว่างพระเอกหนุ่มสุดฮอต ตงตงกฤษกรกนกธรและนางเอกสาวเบสรักษ์วนีย์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์คลั่งรักของพวกเขาที่นับวันยิ่งหวานมีเซอร์ไพรส์ให้กันและกันทุกช่วงเวลาที่พิเศษ แต่ต่อมาก็ถูกจับตามองจนเป็นข่าวลือสนั่นว่าทั้งคู่เลิกกันแล้ว เนื่องจากไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์หวานๆแบบแต่ก่อน สุดท้ายพวกเขาก็ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้ว่ายังรักกันดีอยู่นั่นเองจ้า ล่าสุดหนุ่มตงตงได้เผยสาเหตุที่แฟนคลับไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาแบบแต่ก่อนไว้ว่า แต่ก่อนเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้มีเวลาอยู่ด้วยกันบ่อยๆ แต่ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วต่างคนต่างออกมาทำงานได้แล้ว ละครงานต่างๆก็ติดต่อเข้ามาทำให้ไม่มีโมเมนต์หวานๆอยู่ด้วยกันบ่อยๆแบบที่เคยเห็นกัน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ